สวัสดีครับเช้าเช้าวันพฤหัส ตื่นเช้ามาก็กาแฟสักแก้ว วันนี้พามา ชมสวนฮะมาดูดอกเอ่อ ว่านสี่ทิศสีโอรสฮะหรือว่าสีส้มๆสวยงามมาก วันนี้อยู่ในสวนเนี่ยออกเยอะเลยนะ เห็นไหม โซนนี้ปลูกว่านสี่ทิศไว้ เดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะสวนโซนนี้เป็นสวน โซนว่านสี่ทิศ เนี่ยปลูกไว้เป็นโซนเลยฮะแต่ตรงตรงนี้เนี่ย ดอกกำลังเริ่ม แทงช่อกันนะบางส่วนก็บานไปแล้ว นะ สวยงามฮะ เนี่ย ช่วงเมษานี่แหละมีนาเมษาเนี่ย เขาจะออกดอกกัน เยอะเลยเนี่ย ดูฮะช่อดอกเป็นลำเป็นลำเพียบเลย สีส้มสีสวย เนี่ย เยอะเลย มีทั้งกำลังแทงช่อนะ กำลังบาน ดู สวยงามจริงๆฮะ คือว่านสี่ทิศเนี่ย เขาจะออกดอกนะ บางทีก็จะมีสี่ดอกห้าดอกแล้วแต่นะ ถ้ามันสมบูรณ์ก็อาจจะหกดอกด้วยซ้ำ ก็แล้วแต่ แต่ช่อนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่า จะมีกี่ดอก บานไปแล้วสามดอกนะ ตัวนี้กำลังตูมๆนะตัวนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นห้าดอกนะ นี่แหละว่านสี่ทิศ สีสวยงามๆยามเช้ากัน เขาบอกว่าการปลูก ไม้มงคล แล้วออกดอกนะแสดงว่า เจ้าของนั้นจะ โชคดีมีโชคมีลาภนะก็เป็น ความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ก็ทำให้ หลายๆคนเนี่ย ชอบปลูกไม้มงคล นะ นี่แหละว่านสี่ทิศก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ หลายๆคนชอบปลูกกัน ก็มีหลายหลากหลายสีนะนะ ที่นี่เรามีเฉพาะสีส้มอย่างเดียวนะ นะ